สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมาเปิดบิงโกดองนะครับผมดองเอาไว้ 5 ID แต่ว่าลืมกดไป 1 ID นะก็จะเหลือ 4 ID นะครับที่จะมาทดสอบในคลิปนี้นะครับดองเอาไว้ 9 วัน27 ครั้งนะครับเดี๋ยวจะเล่นบิงโกแบบไม่ดูโฆษณานะเพราะว่าดูโฆษณาออกคลิปไม่ได้ถ้าหลังคลิปนี้ผมก็จะดูโฆษณานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า 27 ครั้ง 4 ID เนี่ยมันจะมีความแตกต่างไหมแต่ละ ID เนี่ยจะซ้ำกันสักกี่ครั้งผมว่า 4 ID น่าจะมีความต่างบ้างนะครับในกรณีที่อาจจะมี ID ที่แบบดวงดีเป็นพิเศษหรือถ้าเกิดดวงพอๆกันก็น่าจะไม่ต่างกันมากนักครับคือณตอนนี้เนี่ย27 ครั้งใครเล่นครบนะ27 ครั้งครับก็ บางคนไป 4-5 บิงโกนะของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 1-2 บิงโกมีแค่ ID เดียวที่ได้ 3 บิงโกแต่ผมเห็นมีคนได้ 4-5 บิงโกแล้วนะเรียกได้ว่าดวงแต่ละ ID นะผมว่าก็น่าจะไม่เหมือนกันแหละเดี๋ยวดูกัน4 ID นะว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตู้กาชาเพิ่ม rate อยู่นะ Ranger Gear Pack ครับใครพร้อมนะก็ไปจัดได้เลยครับผมแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมมากว่า 5 ปีแล้วนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับแต่ว่าทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้นะสำหรับ Android ครับคือถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android จัดได้เลยนะครับตอนนี้มีรับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านเจ๊น้ำการค้าเลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะครับ บิงโกนะก็มีคนบ่นเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะว่าแบบโอ้ยจะซ้ำไปถึงไหน <laughs> เสียเวลาดู ad นะคือเราสามารถที่จะดู ad ได้ 4 ครั้งต่อวันในกรณีที่ซ้ำนะครับซึ่งบางอุปกรณ์ดูไม่ได้ของผมต้องใช้กดซ้ำๆซ้ำๆกดออก clear cache นู่นนี่นั่นนะทำหลายๆอย่างนะเพื่อที่จะให้มันดู ad ได้เพราะว่าบางช่วงเวลาคือมันก็อาจจะดูไม่ได้หรือบางคนดู 4 ครั้งก็ซ้ำมันหมดเลยนะครับ4 ครั้งนะครับนะครับซึ่งนะมันก็จริงๆเนี่ยถ้าซ้ำแล้วได้ขนนกอย่างเดียวผมว่าโอเคนะอันนี้คือมันจะวนลูปอยู่น่าจะ3อย่างนะครับก็จะเป็นขนนกเพชรกิวแล้วก็เหรียญ นะครับคือได้ขนนกล้วนๆนะผมว่า ID ใหม่ๆน่าจะชอบแต่ถ้าเกิดเป็นบางคนเนี่ยเพชรกิวกับเหรียญอาจจะเยอะแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยว มาดูกันนะครับซึ่งบางคนอาจจะบ่นว่าโอ้พี่มันจะครบไหมเนี่ย ซ้ำเหลือเกินซ้ำวนไปวนมานะครับใจเย็นๆนะวันนี้เพิ่งวันที่ 6 เท่านั้นนะครับกิจกรรมไปจบเนี่ยเหลืออีกตั้ง 24 วันกว่าๆนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูคือถ้าคนที่เล่นเกมนี้ตามปกติผมว่าเรื่องของภารกิจเนี่ยโคตรจะง่ายเลยไม่ได้ทำยากเดี๋ยวผมจับเวลาดูแล้วกันนะว่าการทำภารกิจเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับ อ่ะ3ภารกิจรายวันครับ PVP 3 ครั้งนะผมเลือกเล่นแบบนี้3อย่างครับผมเล่น stage หลัก1ครั้งอ่ะผมจับเวลาไปด้วยนะแล้วก็เล่นไปด้วยครับว่าแบบเฮ้ยมันใช้เวลาเยอะขนาดนั้นจริงๆหรือนะครับบางคนอาจจะบอกว่าโหไม่มีเวลาหรอกผมแนะนำว่าสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเนี่ยใน1วันผมว่าคุณน่าจะขี้สักครั้งหนึ่งขออนุญาตใช้คำว่านั่งขี้นะเพราะว่าผมทำประจำครับเวลาไปนั่งขี้ผมจะขี้ค่อนข้างจะนานอยู่บางทีคิดงานนะครับกดนู่นนี่นั่นดูเนี่ยหยิบมือถือเข้าไปนะครับอ่ะผมเลือกเป็นภารกิจนะครับเล่น stage หลักเพราะว่าภารกิจ stage หลักเนี่ยมันจะได้รับขนนกในภารกิจ นะครับนะครับแล้วก็ PVP ถ้าสมมติไม่มีเวลาเล่นนะนี่กดตีกับเพื่อนครับ ผมกดตีกับเพื่อนนะอันนี้คือเป็นกรณีที่บอกว่าเป็นหลักสูตรเร่งรัดระหว่างนี้ผมจับเวลาไปด้วยนะครับว่าคุณจะต้องใช้เวลานั่งขี้นานแค่ไหนนะครับอันนี้เราจะเจอเยอะของผมเนี่ยแต่ละ ID เนี่ยก็จะมีเพื่อนเข้ามาทำแบบนี้ทุกวันนะคืออาจจะแบบไม่มีเวลาเล่นนะครับถ้าอย่างวันนี้ปิดลีก PVP เนี่ยอาจจะตีจริงจังนิดนึงอันนี้คือเป็นกรณีที่แบบว่าเฮ้ยเราเร่งรัดนะครับ นะครับ อย่างสมมติภารกิจบางช่วงเนี่ยบางเดือนของเกมเนี่ยเขาจะมีภารกิจที่ต้องวิ่งด้วยวิ่งเนี่ยผมไปจัด ranger พวกแบบ2ดาว3ดาวนะครับจัดเอาไว้ตัวเดียวนะครับแล้วก็เข้าไปวิ่งแล้วก็ตีให้แพ้มันก็นับเหมือนกันนะ นะครับส่วนภารกิจสุดท้ายมันต้องใช้ขนนก10อันใช่ไหมผมก็จะตีด่านกระโหลกหิน1รอบ ด่านกระโหลกหินตีไม่นานโอเคระหว่างนี้ผมจับเวลานะ ใช้เวลาเพียงแค่นะครับ ไม่เกิน3นาทีอันนี้คือได้แล้วบิงโกฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกโอ้ไม่มีเวลาหรอกมันจะไม่ครบหรอกตามเหลือเกินนะครับผมว่ายังไงก็ครบแน่ๆไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคนที่เล่นแบบเกมนี้อยู่เป็นประจำนะนะตอนนี้ที่ผม จับเวลาอยู่เนี่ย ประมาณ2นาทีกว่าๆเท่านั้นจบไปแล้วครับ3ภารกิจ นี่ เรียบร้อยครับนี่ stage หลักเนี่ยมันจะได้ขนนก120ผมก็จะเน้นทำ3อย่างแค่นี้จบปึ้งครับอย่างรวดเร็ว นะครับแล้วเสร็จปุ๊บไปกดรับผมมาลืมกดรับอันหนึ่งนี่แค่นี้ครบละ3ภารกิจไวไหมประมาณ3นาทีอ่ะรวมกับมาจิ้มอันนี้วันละครั้งนะครับซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าอย่าไปดองดองทำไมวันหนึ่งมันดู ad ได้4ครั้งนะครับ กดดู ad 4ครั้งบางคนก็กดดูไม่ได้นะครับบางคนก็ ออกซ้ำนะครับเดี๋ยวมาดูนะ27ครั้งนะครับ27ครั้งเนี่ยเกมจะ ใจร้ายนะครับให้ซ้ำเยอะสักแค่ไหนทดสอบกัน4ดีนะว่ามีความต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ บาง ID นี่คือแบบว่า เล่นน่าจะมีอยู่เหมือนกันนะผมเห็นมี2วันเนี่ย6ครั้งเนี่ยออกไปแล้ว1แถวนะครับคืออาจจะมีซ้ำแหละแต่ว่าออกบิงโกแล้ว1แถวของผมนี่ไวสุดเป็น ID ขโมยแฟน3วันนะ9ครั้งนะครับซัดไปละ1แถวบิงโกเรียกได้ว่าดวงดีจะจัดนะ คือมันต้องมีบ้างครับดวงของ ID ที่แบบว่าดวงดีเกินนะครับ นี่อย่างอันนี้ยังไม่ซ้ำเลยนะครับ ซึ่งจำนวนสุ่มซ้ำช่อง0/15 ครั้งอันนี้ซ้ำแล้ว1นะผมกดรับเลยครับมันจะได้ขนนก50เดี๋ยวพอซ้ำอีกมันจะเป็นเพชรกิวนะครับ ซึ่งพอซ้ำ15 ครั้งอันนี้มาบอกกันนี้ซ้ำอีกแล้วอันนี้ซ้ำอีกแล้วนะอันนี้ได้เป็นเพชรกิว 1,000 เองน้อยนะจริงน่าจะให้สัก10,000ผมว่าน่าจะโอเคนะครับ มีใครซ้ำเกิน15 ครั้งมาบอกนิดนึงครับผมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้ามันซ้ำเกิน15 ครั้งเนี่ยมันจะ อันนี้เป็นเหรียญ50,000โอ้น่าจะได้สักแสนนะน่าจะดูดีกว่านี้นะครับ ถ้าซ้ำเกิน15 ครั้งเนี่ยมันจะวนมาให้อีกรอบหนึ่งไหมอันนี้ผมอยากรู้เหมือนกันนะเพราะว่านะตอนนี้ผมคิดว่าคนที่ซ้ำ15 ครั้งเนี่ย อาจจะน้อยมากๆที่ถึงแล้วนะ ที่ถึงแล้วนะเพราะว่าด้วยวันนี้มันถ้าเกิดเล่นครบนี่ได้แล้ว1บิงโก นี่เห็นไหมดองเอาไว้แป๊บเดียวได้มาแล้ว1บิงโกนะครับอันนี้ผมกดหมดเลยนะครับอย่างที่บอกครับว่ายังไงก็ครบ คือเกมไม่น่าจะแบบโอ้โหใจร้ายกับบาง ID แต่ก็ไม่แน่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับกับบาง ID คืออาจจะแบบว่า โชคร้ายเหลือเกินนะครับ ซ้ำครับ นะวนลูปนะเมื่อกี้เพชรแล้วก็เหรียญครับอันนี้ต้องเป็นขนนกละ นี่เห็นไหมมันวนลูปวนไปนะครับคือผมว่า เกมอ่ะเขาทำโหมดนี้มาเพื่อแจกแต่เกมก็ต้องการมีรายได้บ้างนะครับอันนี้ผมก็อยากจะให้มองในมุมมองของตัวเกมบ้างนะคือเกมเขาก็ไม่ใช่ ธุรกิจที่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรสาธารณกุศลนะครับไม่ได้แบบมูลนิธิทำเพื่อสังคมนะคือเขาก็มีค่าใช้จ่ายผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะเศรษฐกิจต้องใช้คำว่าเศรษฐกิจโลกเลยแหละไม่ใช่แค่ในไทยนะครับทุกอย่างเนี่ยโอ้โหมันมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะ เพิ่มสูงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยทำอะไรมันก็มีค่าใช้จ่ายเราก็ต้องมองในมุมมองของตัวเกมด้วยครับว่าเฮ้ยอันนี้โอ้โห โอ้โหอันนี้ดุเดือดอยู่เหมือนกันนะID 5นะครับผมเปิดไป27 ครั้งอันนี้ซัดไป12 ครั้งแล้ว มีใครซ้ำมากกว่านี้บ้างนะในวันนี้นะมีใครถึง15 ครั้งแล้วมาบอกกันสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้ผมออกบิงโกไปแล้ว แถวเดียวโอเคเดี๋ยวเราไปเปิด ID ต่อไปกันครับ มาเล่นบิงโกกันต่อที่ ID 6 นะครับ รูบี้เหลือ0เลยครับสงสารตัวเองมากๆนะครับแต่ว่าเมื่อกี้นะผมเล่นกล่องสุ่มนะครับ NFT นะครับก็ได้ตั๋วกาชามา3ใบเนี่ยอย่างพวกเนี้ยมันเป็นโหมดที่เกมเขาทำมาเนี่ยเราไม่ได้เสียอะไรเลยนะ NFT นี่คือเรียกได้ว่าเกมเขาก็ได้โปรโมทในส่วนของ NFT นะครับก็คือทางญี่ปุ่นอันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วครับเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่าเขาต้องการมา ทดสอบใช้นะครับระบบของเขานะครับ แล้วก็มีการโปรโมทนะโลกเข้าสู่ยุคใหม่แล้วนะครับ เกมก็ต้องการได้ในส่วนของการโปรโมทตรงนี้นะซึ่งเราผู้เล่นเนี่ยแค่เข้าไปกดก็ไม่มีเลยครับแต่ว่าโหมดนี้เนี่ยเป็นโหมดที่ จำเป็นจะต้องกดดูโฆษณาในกรณีที่ได้ซ้ำนะครับซึ่ง คือก็อย่างที่บอกแล้วนะเกมก็ ต้องการมีรายได้แหละเพราะว่าเขาแจกเนี่ยเยอะนะผมเคยบอกไปหมดแล้วนะครับว่าทุกอย่างในการแจกแม้กระทั่งเหรียญนะครับหรือว่าเพชรกิลเนี่ยเกมคำนวณเป็นตัวเงินทั้งหมดนะครับ ว่าเขาเนี่ยจะต้องเสียเงินเฮ้ยโอ้โหอันนี้บิงโกอย่างรวดเร็วเลย ได้มาแล้วครับ1บิงโกนะครับ อันนี้ซ้ำแล้วนะครับ คือเกมก็ต้องการมีรายได้แหละผมว่าทุกอย่างอ่ะผมว่าถ้าเกิดเป็นคนที่แบบว่าทำงานโซเชียลหรืออะไรต่างๆหรือทำธุรกิจนะหรือว่าทำงานแล้วผมว่าน่าจะต้องเข้าใจแหละทุกอย่างมันต้องแบบว่า หารายได้อ่ะหรือบางคนแบบมีงานประจำแต่ว่าค่าใช้จ่ายสูงขึ้นอย่างเงี้ยก็ต้องมีงานหลากหลายอย่างอย่างผมก็ทำหลายอย่างนะไม่ได้ทำ YouTube อย่างเดียวนะครับ นะครับเนี่ยฉะนั้นเนี่ยก็ ใจเขาใจเรานะครับ อย่างเงี้ยคือที่ผมไม่ดู ad นี่ไม่ใช่ว่าไม่สนับสนุนนะไม่สามารถที่จะดูได้นะครับ นะครับในคลิปนะครับดูนะครับอีก6ครั้งครับเวลาเล่นไม่เยอะครับนิดเดียวครับอย่างนี้ผมดองเอาไว้เนี่ย27ครั้งเนี่ยนะครับรวมเวลาก็5นาทีรวมกับไปนั่งขี้เมื่อกี้ทำภารกิจนะ10นาทีต่อวันอันนี้คือเป็นกรณีที่ดองนะอันนี้คือเราดองนะครับซึ่งนะเรื่องของแบบการดองจำเป็นต้องดองไหมเอาเป็นตามเวลาของเราแล้วกันนะอันนี้คือผมแค่มาทดสอบให้ดูนะครับว่าเนี่ยดองเอาไว้9วัน9วันนะครับ9 3 27นะครับ เพื่อที่จะมาเปิดรวดเดียวนะครับก็ โหอันนี้ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ่ะ ID 6นะครับ6ซ้ำไป11เปิดไป27อันนี้31นะเมื่อกี้32ก็เรียกได้ว่าไม่ได้ต่างเท่าไหร่นะครับก็ได้ไปละ1บิงโกนะครับID 7นะครับ นะครับลองจับเวลาแบบง่ายๆนะครับก็27ครั้งเนี่ย มันเปิดประมาณ3นาทีเองนะอันนี้คือขนาดดองนะผมว่ามันใช้เวลาแบบไม่เยอะเท่าไหร่ครับ สำหรับคนที่จะมองว่า กลัวจะไม่ทันนะครับหรือแบบ อาจจะซีเรียสในเรื่องของการกด ad เพราะว่ากด ad มันกดได้วันละ4ครั้งเท่านั้นนะซึ่งบางคนเนี่ย4ครั้งต่อวันก็ซ้ำ4ครั้งมีเยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะนะ นะครับจำนวนเยอะมากจริง ซึ่งสุดท้ายอย่างที่ผมบอกแหละคือมันอาจจะช้านิดนึงคือในนี้นะผมว่า ถ้าจะแบบว่ารีบอยากได้กันอาจจะขั้นสุดก็คืออาจจะเป็นตั๋วกาชา10ใบใช่ไหมเดี๋ยวจะแบบว่าเนี่ยในบิงโกนะครับเพราะว่าอยากจะได้ตั๋วกาชาอาจจะต้องการไปสุ่ม Ranger นะครับเขาก็เลยอาจจะซีเรียสนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนที่แบบเฮ้ยไม่ได้ซีเรียสเดือนนี้คงไม่เปิดละเก็บไปเปิดเดือนหน้านะครับผมว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่มัน <laughs> ต้องรออะไรขนาดนั้นนะ คืออย่างที่บอกแหละว่าสำหรับคนที่เขาเล่นนะครับตามปกตินะครับก็ ไม่ยากเลยอ่ะมันถือว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะง่ายดาย คืออย่างที่บอกแหละบางทีอาจจะแบบว่าหัวร้อนเพราะว่าคนอื่นทำไมเขาได้บิงโกเยอะจังวะอย่างที่บอกวันนี้ผมเห็นมี4บิงโก เหมือน5บิงโกเห็นแวบๆนะของผมเพิ่งจะได้3บิงโกนะครับณวันนี้นะ ซึ่งอย่างอันนี้ดองนะครับ นี่ดองนะครับไม่กดดู ad ด้วยนะก็ได้ไปละ1บิงโกฉะนั้นเนี่ย1บิงโกผมว่าผมถือว่าเกมโอเคนะคือหลีกเลี่ยงการโดนด่าไปได้เยอะนะครับเพราะว่าถ้าสมมติกบ9ดาวเนี่ยไปอยู่ใน all นะครับนี่ฮะเห็นไหมแป๊บเดียวครับจัดไปแล้ว1บิงโกสบายๆเลยครับอันนี้เพิ่งผ่านมา วันที่6แต่ว่าดองมา9นะครับเพราะว่ารอบนี้มันจบ รอบโคโลโบที่แล้วนะครับมันจบไวนะครับ ดิจิมอนแอดเวนเจอร์ไปจบ28ฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมของเดือนนี้รวมแล้วว่ามัน34 วันนะครับสมมุติเราเล่นครบนะ34คูณ3นะครับก็ได้102นะครับ102คือกระดานมันมี25ผมว่าเกมก็ไม่น่าจะซ้ำตะพื้ตะพือนะ หรือถ้าเกิดซ้ำเกิน15ปุ๊บเนี่ยอันนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกัน นะครับว่าเฮ้ยซ้ำเกิน15ไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะมีนับขึ้นมาใหม่ไหมโอ้ID 7นะครับ ID 7เปิดไป27ครั้งนะครับ31โอ้อันนี้คือเรียกได้ว่าก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับอันนี้คือเหลืออยู่กี่รูเนี่ย1 2 3 4 6 7 8 9อ่ะเหลืออยู่9รูนะครับ9รูกับโอ้เวลาที่เหลืออีกเยียบเลยอีกประมาณเนี่ย24วันนะผมว่า ก็น่าจะครบแล้วนะ ID สุดท้ายนะครับ ID ลึกลับนะครับนะดองกัน4 ID นะครับ ก็ไม่ต่างอะผมว่าดูแล้วนะคือแสดงว่าพื้นฐานเนี่ยน่าจะเจอแบบเนี้ยไม่ต่างกันมากนักนะก็คือมาถึงณวันนี้เนี่ยคือส่วนใหญ่จะต้องแบบเหมือนกันตีอันนี้มาถึงก็ซ้ำเลยนะนะครับขั้นต่ำคิดว่าน่าจะต้องได้ละวันนี้ก็คือ1บิงโกแบบไม่น่าเกลียดนะอันนี้คือผมเรียกได้ว่าไม่กดดู ad เลยนะครับนะก็ซ้ำอยู่ที่ rate ประมาณ 11 ถึง 12 ครั้งซึ่ง 11 ถึงโอ้โหอันนี้ซ้ำเยอะมากนะครับ 11 ถึง 12 ครั้งเนี่ยนะครับถ้าดู ad เนี่ยผมว่าน่าจะ ไม่ซ้ำได้อีกประมาณสัก3ครั้งซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าอาจจะเป็น2บิงโก หรือ3บิงโกก็เป็นไปได้ฉะนั้นเนี่ยเอาจริงนะวันนี้กดดู ad นะก็น่าจะได้บิงโกกันไปแล้วนะครับ ประมาณ 2-3 บิงโกใครได้เท่าไหร่มาบอกกันสักนิดนึงนะครับ ก็อยากรู้ครับว่าแต่อะไรดีเป็นไงบ้างแต่ผมคิดว่าก็ไม่น่าจะต่างนะผมว่าถึงนะตอนนี้เล่นจนครบเนี่ยก็น่าจะได้กันสัก2 ถึง 3 บิงโกเพราะอย่าลืมนะว่ามันไม่ใช่แบบ คือพอมันเปิดแถวเป็นซ้ำๆอ่ะมันก็นับเป็นบิงโกได้แล้วอ่ะ เพราะว่ามันเป็นตาราง5คูณ5นะครับ นี่อย่างนี้พอบทจะไม่ซ้ำก็อาจจะ ไปไกลเลยก็ได้นะครับ ส่วนใครจะดองหรือไม่ดองอันนี้แล้วแต่นะผมแค่มาทำให้ดูนะครับว่ายังไงก็ครบนะครับแล้วก็ภารกิจก็ไม่ได้ยากเย็นสักเท่าไหร่นะเปิดไปสรุปไปเลยแล้วกันนะพอดูแล้วก็ไม่น่าจะต่างมากนักนะครับอันนี้คือน่าจะ โอ้โหซ้ำก็น่าจะพอๆกันแล้วล่ะนะน่าจะซ้ำกันอยู่ที่ประมาณเนี้ย11-12 ครั้ง นี่แล้วก็น่าจะต้องติดสักหนึ่งบิงโกแหละดูว่า จะโชคร้ายขนาดไหนนะครับ ทำภารกิจรายวันนะครับ3 นาทีจบเลยคุณไปนั่งคลี่นะขออภัยนะ3 นาทีพอนะครับจบภารกิจเลยนะครับเป็นภารกิจแบบเร่งด่วนเนี่ยได้ละ1บิงโกง่ายๆนะครับ นะครับส่วนของผมเนี่ยดองเอาไว้27นะครับ ดองเอาไว้27ใช้เวลาเปิดประมาณ3 นาทีถ้าไม่ดองเนี่ยผมว่านาทีเดียวก็จบฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับสำหรับภารกิจนะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นที่เล่นอยู่ตามปกติผมว่ายังไงก็ครบอันนี้ rate อยู่ประมาณนี้เลยนะซ้ำเนี่ยอยู่ที่9 11 12 ในการดองจำนวน9 วันนะแบบที่ไม่ดู ad นะครับแล้วก็ได้แน่นอนนะคือกบ9ดาว ยังเป็นของ rare มากๆของเกมนี้นะครับเกมยังให้ของ กบ9ดาวเนี่ยเป็นเรื่องที่ rare มากๆครับเพราะอย่างที่บอกนะว่าแผนการพัฒนา Ranger นะครับ9ดาวสีแดงเนี่ยเราเรียกว่าร่าง Super Master นะครับยังคาเอาไว้อยู่ที่ร่าง Super Master ปีนี้ยังไม่มีแผนพัฒนาขึ้นไปเป็น Ultra หรือ Hyper นะสำหรับ Ranger ร่าง9ดาวนะปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ถ้าสมมติจะทำจริงเนี่ยก็จะเป็นปลายปีหน้าซึ่งมันก็จะใช้เวลาหูอีกนานอยู่กันอีกนานนะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ step การพัฒนาของตัวเกมเนี่ยเขามีขั้นมีตอนค่อนข้างชัดเจนนะว่าแบบเฮ้ยค่อยๆขยับไปทีละนิดเราก็จะเห็นว่า Ranger นะครับ Ranger ก็แบบตัวโหดอ่ะนานๆมาทีปีหนึ่งโผล่มาสักไม่กี่ตัวครับก็ค่อยๆขยับไปนะก็ไม่ค่อยทำอะไรที่มันหวือหวามากนักที่แบบไอ้ทำออกมาแล้วมันมีผลกระทบต่อระบบเกมอย่างร้ายแรงเรียกได้ว่า10 ปีอ่ะหลายๆอย่างเกมทำมาทั้งหมดนะอาจจะบอกว่าเฮ้ยเกมชอบตุกติกเกมแบบจอมหิวเอานู่นนี่นั่นมาเขาก็ทำมาตั้งแต่ปีแรกๆนะครับเพราะว่าทุกอย่างอ่ะอย่างที่บอกนะครับว่าถ้ามองแบบใจเขาใจเรานะก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยมันก็แฟร์ๆนะอย่างเงี้ยเราได้กบเก้าดาวเราได้ความสนุกในเกมนะครับนะเพื่อที่จะแลกกับดูโฆษณาหรือถ้าเกิดเรามองว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ win-win คุณก็ไม่ต้องดูโฆษณาก็ได้ของผมนี่ผมดูนะแต่อย่างที่บอกว่าอันเนี้ยเรา นี่ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมเรียกว่าของผมเนี่ยคุ้มไหมอ่ะเนี่ยได้มาฟรีๆนะครับกบเกมแจกน้อยมาก10 ปีครึ่งนั้นเดือนกันยานะครับก็ไม่สามารถรู้ได้นะว่าเกมจะแจกหรือเปล่าในอย่างของเนี้ยของผมเนี่ยสมมติว่าเฮ้ยอยากจะปั้น9ดาว max ขึ้นมาอีกสักหนึ่งตัวนี่ก็มีตัวที่ต้องมีตัวที่แบบว่าทำให้มันโหดได้นะอาจจะเป็นยมอาจจัดยมก็ได้ครับจะจัดจระเข้ก็ได้ครับหรือจะจัดเมกุมินหรือจะรอทิศทางใหม่ๆของตัวเกมซึ่งวันนี้ทำคลิปให้ดูนะ ID10 ทิศทางของตัวเกมนู่นนี่นั่นครับก็วางแผนกันตามความชอบแบบนี้เรามองว่าเฮ้ยคุ้มว่ะเราไม่ได้ เราเล่นเนี่ยโอเคอาจจะเสีย airtime เวลานะเสียค่าเน็ตเสียเวลาเล่นอะไรก็ว่ากันไปครับแต่ถ้าเกิดเราสนุกอยู่ในเกมอ่ะเราก็ควรจะต้องมีมุมมองนี้ว่าเฮ้ยเราได้เกมได้นะมองแบบ win-win อย่างนี้ก็โอเคนะมาส่วนตู้กาชาเรื่องของการเติมเปิดอันนี้แยกกันไปอีกเรื่องนึงผมเข้าใจผู้เล่นเป็นอย่างมากนะว่าแบบ มันเกลือนะซึ่งผมก็เลยบอกว่าเนี่ยเราเล่นแบบเป็นทางเลือกนะก็คือเล่นเป็นสายฟรีสิเราได้ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะแล้วก็ใช้เวลาการเล่นไประยะค่อนข้างจะยาวอย่างที่เล่าให้ฟังไปเมื่อวานนะผมเจอ FC จากทางบ้านนะครับเขาบอกเขาเล่นเป็นสายฟรีเขาติดตามมาตั้งแต่ผมทำช่องแรกๆนะครับแล้วเขาก็เล่นเกมนี้มาตั้งแต่แรกๆนะเวลไป L72 แล้วนะครับเขาเล่นเป็นสายฟรีนะผมดูทีมเขาโอ้โหดโหดเลยอะถือว่าแบบเกียร์ตอนแรกเปิดดูแว็บแรก น่าจะเติมก็ถามว่าเติมเท่าไหร่เขาบอกไม่ได้เติมนะครับก็เล่นเป็นสายฟรีอย่างที่บอกแหละว่าอาศัยระยะเวลาค่อนข้างจะยาวนานก็คือเรียกได้ว่าเล่นอยู่กับเกมเป็นเพื่อนอ่ะเหมือนเหงาก็หยิบเกมมาเล่นไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายถ้ามองในมุมนี้ผมมองว่า win-win และสำหรับใจเราถ้าเกิดไม่ว่างหรือมองว่าโอ้เกมมันชั่วเกมมาเร็วงั้นพักก็ได้นะลองไปเล่นเกมอื่นแล้วเดี๋ยวพอเล่นเกมอื่นแล้วเจอแบบเดียวกันเราจะเข้าใจว่าเฮ้ยระบบมันเป็นแบบนี้ ชีวิตความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้นะเราก็เรียกได้ว่าอยู่กับมันให้ได้แล้วกันนะซึ่งสรุปก็ประมาณนี้ครับนี่เราดองมาให้ดูนะสุดท้ายยังไงเดี๋ยวก็ครบครับเพราะว่าสุดท้ายของผมเนี่ยมันเหลือประมาณ8รู9รู10รูอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่ากิจกรรมเหลืออีกตั้ง24วันสบายๆนะใครดูอัดได้ผมว่าสุดท้ายยังไงเดี๋ยวก็ได้ครบสุดท้ายเดี๋ยวยังไงก็จะซ้ำแบบรัวๆนะครับแล้วก็จะได้วนลูปนะขนนก50นะครับเพชรกิว100นะครับแล้วก็เหรียญ50,000ได้วนๆไปนะก็ถือว่าเป็นของสะสมต่างๆในเกมไปแล้วกันนะครับใครได้เท่าไหร่มาบอกกันบ้างนะครับว่าได้กี่บิงโกแล้วนะคิดเห็นยังไงกับบิงโกมาบอกแล้วกันนะครับเพราะว่าก็เป็นโหมดใหม่ที่เขาน่าจะทำมาให้ไม่ซ้ำกับกระดานหมุนเพราะคิดว่ากระดานหมุนนะครับหรือว่าพวกลอตเตอรี่เนี่ยน่าจะนำไปใช้ในเดือนที่เป็นกิจกรรมพิเศษอันนี้เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะว่ายังไงนะครับ ใครอยากได้ Ranger อยากได้เกียร์จัดแพ็คนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมมากว่า 5 ปีนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับทางร้านมีการกดแพ็คให้ได้นะสำหรับ Android นะหรือถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยนะครับตอนนี้มีรับเติมเกมมือหนึ่งราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านเจ๊น้ำการค้านะครับหรือผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ขอให้โชคดีในวันปิดลีก PVP นะครับเอาวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ